มองยากมากเลยใส่เสื้อ
โอ้
หายไปหมดเลย
เอาแล้วลูกเดียวลูกเดียว เอาเลยมาประคองประคองด้วยอ่ะลูกเดียวลูกเดียว เออเอายากๆหน่อย เอาสไตล์ไหน สเปนเหรอ เออสเปนสเปน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องพี่เปลี่ยนสไตล์แล้วนะ เฮ้ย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 คืออะไรอะจอยพังเหรอจอยค้างเหรอเมื่อกี้อะ เฮ้ยหมุนเฉย เฮ้ย โอ้ยต่อบอลยังสวยงาม มาแล้วตัวเล็กงงเฮ้ยฝั่งนู้นงงแล้วเว้ย เฮ้ยมันรอสวนแน่เลยว่ะ โซวัตไลโซวัตไล โอ้โหต่อบอลอย่างงาม เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยแล้ว